าวอิสลามจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ดีเหมือนกับพี่น้องชาวพุทธทุกคน
ครับ
นะครับนี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับศาสนาที่ผมอยากจะขอ พูดให้มากที่สุดวันนี้นะครับ เพราะหลายคนยังเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องให้พระเจ้าอยู่หัวของเราน่ะทรงเป็นพุทธมามกะทำไมพระเจ้าอยู่หัวของเราจึงมีแต่กฐินพระราชทานนะครับ
ครับ
ไม่เห็นมีอย่างอื่นเลยจริงๆแล้วนะครับผมถือว่าศาสนาพุทธนี้เป็นของคู่คนไทย เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือและพระพุทธพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ เรียกว่า เป็นผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาและเป็นคนทรงปฏิบัติธรรมที่แข็งเข้มแข็งที่สุด
ครับ
จนมีหลายคนเปรียบเทียบว่าพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนี้นะ ท่านทรงอยู่ ในทศพิธราชธรรม
ครับ
ท่านทรงอยู่ในศีลธรรมทรงปฏิบัติธรรมปฏิบัติพระองค์ด้วยความสันโดษ ด้วยความเสียสละ ทุกเรื่อง จึง เรียกพระองค์ว่า ท่านเป็นพระมหากษัตริย์โพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์นี่คือผู้ที่เสียสละ ความสุขส่วนตัวเพื่อ ประชาชนส่วนใหญ่ นั้นเราดูได้จาก คำปฐมพระบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวตอนท่านเสด็จเสวยสวรรค์ราชครั้งแรกเมื่อ60 กว่าปีนั้นที่บอกว่า ทรงประกาศว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
ครับ
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำว่าโดยธรรมตรงนั้นก็คือบอกกรรมวิธีปกครองก็คือทศพิธราชธรรม และการ เสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ทุกแห่ง ท่านพระองค์ทรงไปโดยธรรมจริงๆท่านไม่ได้ทรงไปเพื่อความสนุกสนานทรงพระเกษมสำราญ ไปทรงงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยพระวรกายนะครับ อะไรต่างๆแล้วก็ไปทรงงานด้วยความเสียสละ เมื่อยามที่พระองค์ยัง ทรงพระพลานามัยแข็งแรงเราจะเห็นรูปบางรูปที่ทรงพระเสโท ห้อยอยู่ที่พระพนาสิกนะ
ครับ
เป็นรูปที่เราประทับใจมากว่าท่านทรงเหนื่อยนะครับท่านไปไหนก็นั่งกับพื้น ประชาชนก็ คุกเข่าล้อมรอบคุยเรื่องงาน เรื่อง บ้านเรื่องเมืองเรื่องธรรมชาติเรื่องแหล่งน้ำกับพระองค์ท่านอย่างสนิทสนมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นคือความเสียสละของพระองค์ ในยามนี้นะครับพวกเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพระองค์ ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเหมือนเมื่อก่อน เพราะทรงพระชนสามากแล้ว สุขภาพพลานามัยก็ท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงท่านประทับอยู่ในโรงพยาบาลนี่ปีกว่าแล้ว นะครับแต่ความห่วงใย ในพี่น้องประชาชนเนี่ยมีทรงแสดงให้เห็นตลอดเวลาและทรงงานอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลา เวลาท่านทรงงานในพวกเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าท่านทรงงาน เพราะท่านจะส่งทีมงานของท่านเนี่ย ออกไป อย่างเช่นเร็วๆนี้นะครับ ที่จันทบุรี ท่านทรงส่งทีมงาน เรียกว่าโครงการ พัฒนาคณะกรรมการ อันประสานงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปดูแลเรื่องของพื้นที่ที่น้ำจะท่วมจันทบุรี ท่านทรงให้ไปศึกษาภูมิประเทศอย่างใกล้ชิด นะฮะ ว่าควรจะต้องขุดคลอง ตั้งแต่เขตติดต่อจังหวัดตราดมาถึงตัวเมืองเพื่อจะดึงน้ำออกไปทางโน้น และกำลังลงมือทำและคนจันทบุรีดีใจมากว่าต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีน้ำท่วมที่จันทบุรีอีกแล้ว ที่ชุมพรเช่นเดียวกัน ที่จังหวัด สงขลา โดยเฉพาะที่สงขลาวันนี้เป็นกฤษฎาภินิหาร น้ำท่วมเต็มที่ภายใน2 วัน อีก2 วันลดแห้ง
ครับ
เพราะคลองที่พระองค์ทรงให้ขุดไว้ นะครับได้แสดง สำฤทธิ์ผลออกมาแล้วว่าได้ช่วยให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ พ้นจากความหายนะจากความเสียหายจากภัยพิบัติน้ำท่วมได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แม้แต่ในกรุงเทพมหานคร ที่เรา คนชั้นในอาจจะไม่รู้สึกหรอกครับว่าตอนนี้เราน้ำท่วมอย่างไรก็ไม่ท่วม ทำไมครับเพราะเรามีอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งเสือเต้น ที่ทรงพระราชทานพระราชดำริมาขึ้นมาเพื่อจะกักน้ำจาก ป่าสัก เพชรบูรณ์ที่ไหลลงมาชัยภูมิไหลมาทางนี้กักไว้ตรงนั้นก่อน
ครับ
แล้วก็ทรงที่แก่งหลวงพิษณุโลกเอง ทรงพระราชทานแนวพระ